ใจผมมันเริ่มจะละลายนะ อยากจะได้คนมาครอบครองเต็มทีละ อยากจะ ออกมาเดินเที่ยวงานปะ อยากจะได้ลูกสะใภ้ไปให้แม่ดูนะ
โอเคครับวันนี้ก็ช่อง ZaMMoNz นะครับผมก็วันนี้จะมาโปรโมทเซิร์ฟ เอ่อ จี ที เอ Zombie นะครับผม โอเค มาตอนแรกแล้วมากด Space Bar รับของเด็กใหม่แต่ผมรับไปแล้วนะครับ โอเคครับ เราก็มา ต่อนะครับว่าเมื่อกี้มัน เอ่อ มันถ่ายแล้วตามที่เห็นนะครับ วันนี้ผมมาภาคใหม่นะครับ เพราะเสียงมันไม่ค่อยได้ยินได้ยินแต่เสียงรถนะครับ โอเค เรากด start รถเลยนะครับผม อืม อ่า <coughs> แล้วก็ทับ จี พี เอส นะครับ ค้นหา อาชีพถูกกฎหมายนะครับผม โอเค อาชีพ แล้วหาอันที่สิบค่าวัวนะครับผม นี่กดค่าวัวแรกเลยครับ แล้วก็ขี่รถไปได้เลยนะครับ โอเค ก็ขี่ไปเรื่อยๆครับผม อือฮะ เดี๋ยวผมจะเร่งสปีดไปตอนถึงเลยละกันนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ เออ อันนี้ผมอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่าผมทำไปแล้วครับ ครบห้าสิบแล้ว แล้วเราก็ไปแพ็คเลยนะครับ แพ็คจะอยู่ด้านล่างนะครับผม โอเค แพ็คอยู่ด้านล่างนะครับ เราก็ไปแพ็คเลย นี่เราก็จอดรถแล้วก็ลงไปแพ็คเลยนะครับ ตรงจุดสีแดง โอเคครับผม เราก็แพ็คเลย ยืนยืนรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณสิบ สิบถึงน่าจะเสร็จนะครับ โอเค ยืนรอสักแป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่น่าเล่นอยู่นะครับ กำลังพัฒนาเลยนะครับผม โอเค แล้วก็ไปหาที่ขายกันดีกว่า ขายแพ็คเนื้อวัวนี่ครับ เอา ที่เพจกลับมาที่เดิมไอ้นี่ สงสัยต้องไปเองสลับ เอาแวะดูหน่อยละกันที่เบิกปืน อ๋อ ไม่ใช่ของแก๊งเรา ของของเขาไม่ใช่ของคนธรรมดา โอเค แล้วก็ลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตัดคลิป เดี๋ยวผมจะเร่งสปีดให้นะครับผม โอเคครับลองไป เอ้า รถหาย เออเนี่ยแอดวางมาแล้ว แอดน่าจะเสกรถให้เรานะครับผม เราก็รอแป๊บหนึ่ง แอดน่าจะเสกรถอยู่นะครับ รอไปก่อน โอเค อืม อืม วิ่งดูนี่ไง แอดเสกให้แล้ว ขึ้นเลย โอเคครับ เรากด N start เลยนะครับผม แล้วไปกันเลย ครับ แล้วก็บิดไปเลยครับ อันนี้ผมจะขอไม่ตัดนะครับ เพราะมันแป๊บเดียวเอง โอเค ไปเลย เพื่อความ ไอ้นี่นะครับ เป็นข้อความยาวของคลิปด้วยครับ เพื่อให้คุ้มค่ากับงานที่เขาจ่ายมานะครับ ผมก็ต้องทำแบบยาวๆแบบนี้ครับ ไม่ ไม่ค่อย ไม่ต้องตัดเท่าไหร่ เพื่อความคุ้มค่าครับผม โอเค แล้วก็รอนะครับ อู้ แอดให้เงิน แล้วก็ให้ point มาแล้วครับ point ตั้งห้าแสนครับผม เดี๋ยวมีคลิปหน้าแน่นอน แอดเขา spoil ไว้แล้วครับ ว่าต้องมีคลิปหน้าแน่นอน โอเค เดี๋ยวผมจะ spoil ไว้ก่อนนะครับ แล้วเขาจะไปให้ดูระบบ เออ เบิกรถของตำรวจนะครับ อย่าไปบอกแอดนะครับ เดี๋ยวแอดรู้ เดี๋ยวผมมา spoil ก่อน <laughs> แต่ผมยังไม่รู้นะเป็นยังไง อันตรงนี้เข้าไงกดต่อยไม่ได้ กด Y ไม่ได้ กด H ก็ไม่ใช่ กด N ก็ไม่ใช่ ลองเข้าวงเหลือง เอ้า เข้าวงเหลือง โอเค แล้วก็ยิงเงินขายเลยนะครับผม ได้มากี่บาทนี่ ประมาณ สองสามพันนะครับ ประมาณสาม สามพันนะครับ สามพัน ไม่ใช่สองพันนะครับ สองพันห้า สองพัน ครับผม แล้วก็มาดูของโดเนทกันนะครับ ซื้อรถนี่ ซื้อมาเรียงคันเลย Energy นะครับผม โอเค Infernus นะครับผม โทนิกนะครับผม ตัวคันต่อไป Hot Racing B นะครับผม คันต่อไป มาวิ มาวิเล็ก มาวิเล็กนะครับผม ถ้าอ่านชื่อเพื่อขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็เจแพดนะครับผม โอเค เรียกเราเราจะเรียกตรง แล้วก็ซื้อ วี พี หก นะครับ โอเค แล้วก็ทับ เอ็ม เอ็ม นะครับผม เรียกรถเราจะเรียกตรงคลังเก็บรถโดเนทนะครับผม โอเค แต่ผมจะขอไม่เปิดให้ดูนะ เนี่ยมันจะมีอยู่ โอเค เซตปืนตกเนี่ยจะมีสามเซตนะครับผม เราไปดูที่เซตแรกกันก่อนเลย มีอะไรบ้าง กดที่ดูรายการของเซตหนึ่งนะครับผม โอเค มันจะมีเกราะห้าชิ้น เอ เค สองกระบอก ปืนอูซี่สองกระบอก ดีเซลสองกระบอก ปืนลูกซองสองกระบอก คาตานะสองเล่ม ลูกซองสองกระบอก สไนสองกระบอกนะครับผม โอเค เราก็กดกลับได้นะครับ โอเค กลับอยู่ในนี้โอเคยกเลิก มาดูที่เซตที่สองนะครับผม โอเค ดีเกาะห้าชิ้นปืน เอ เค สี่กระบอกปืนอูซี่สี่กระบอก ดีเซลสี่กระบอก ปืนลูกซองสี่กระบอกคาร์ดสี่เล่มลูกซองสี่กระบอก เครื่องในสี่กระบอกก็เพิ่มมาทีละสองนะครับผมอันนี้จะเพิ่ม นะครับเซตที่สองก็จะเพิ่มมานะครับโอเคไปดูเซตที่สามเลยนะครับผม เซตที่สามปืนไม่ตกเลยนะครับโอเค นี่ก็จะเป็น เอ เค แปดกระบอกปืนอูซี่แปดกระบอกนะครับผมโอเคมาตามนั้นแต่ว่าเพิ่มมา ของแค่เพิ่มมาสี่ครับผม โอเคนี่เราก็ได้ของมาแล้วครับผมนี่ตามนี้เลย โอเค นี่ครับมันจะได้ตามนี้เลยเดี๋ยวผมจะลองหยิบมาสักปืนเอาเป็นปืน เอ่อ อะไรดีปืนลูกซองแล้วกันโอเคลองยิงดู โอ้ยยิงได้ปกตินะครับผม โอเค ผมปิดเสียงไว้มันไม่ได้ยินนะครับนี่เป็น skin ยัง bug อยู่นะครับ เอ่อแถวที่แอดเขาบอกมานะเดี๋ยวผมจะลองซื้อมาใช้ดู ใช้ skin เดินเนี่ยนะครับจะเป็น skin ของผู้ชายนะครับ ของ ไอ ดี เก้าเก้า ที่เราเห็นอันที่สามแต่ผมมาลอง เฉยๆนะครับผม นะครับนี่จะเป็น skin วิ่งเร็วอันนี้นะครับผม โอเคครับแล้วก็ ทำทำไปแล้วนะว่ามัน bug อยู่นะครับ skin ซี เจ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนสวัสดีครับ bye